องมากินข้าวจี่นำกันเด้อแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มามามาผ่านมาก็อุดหนุนได้แน่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ กีเฮ็ดอาทิตย์ละครั้งเฮ็ด ทุกวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ แต่จีเฮ็ดคู่มือกับญาติลูกค้าเพื่อ ก็เลยเฮ็ดเอออาทิตย์ละครั้ง อัตลักษณ์ตับเทียนถ้าลูกค้าสั่งแหนมมากก็ไปเฮ็ดแหนมให้ ลูกค้าสั่งน้ำพริกเผากะไปเฮ็ดน้ำพริกเผาวันเสาร์กินลาบปลาอีกเด้อพี่น้องมากินลาบปลานำกันเด้อ
เออสุดยอด <laughs> เรียงระดับเมนู
ลูกค้ามาถามหามื้อเช้านี่ แอ น
<laughs> สุดยอดสุดยอด
พี่น้องเอ้ยมากินข้าวมื้อนี้มากินข้าวจี่นำกัน
อ่าฮะ
แซ่บแซ่บ น้อง
มาใส่ล่ะ เอิ่นแต่เพิ่นมาเอ้เพิ่นมาใส่ล่ะ
อยู่ไอ้ที่สามร้านนวดเด้อพี่น้องเด้อร้านนวดดาราเด้อ
อ่า เอ อสุดยอดคุณแม่จำปีเยี่ยมมาก
จ้าโอเคเด้อพี่น้องเด้อโอเคเด้อข้าวจี่นำกันจ้า
สุดยอดขายดีขายดี มาให้ท่านเด้อ
ไม่ท่านไม่
เพราะว่าคุณแม่เริ่มตั้งแต่จากโมงกว่ามื้อเนี่ย
หกโมงกว่านี่แล้ว
อ่านัดกันแปดโมงแต่คุณแม่นัดตั้งแต่หกโมงกว่าถึง
อืม อืมหกโมงกว่า
ถึง
พี่น้อง
ถึงไหน
เนี่ย ก็ประมาณจัก คันแล้วแต่จะ โอ้พี่น้องเดี๋ยวขายของกันเด้อพี่น้องเด้
<laughs> โอเคขายไปเลย
อจ้า
ขายไปเลยไม่ห้ามค่ะ
โอเคเด้อพี่น้องโอเค
โอเคนี่แหละค่ะ
จ้า
คุณแม่จำปีเล่าขายดีข้าวจี่เล่าแซ่บนะคะ
ก้อนละ สิบบาทจ้า จ้าเอาสอง
ชุบไข่เดี๋ยค่ะ ชุบแล้วชุบอีกย่านแต่พี่น้องว่าแซ่บ <laughs> กรอบนุ่มละมุนค่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สองรอบ
รีบมาด้วยจ้ากะสิประมาณถึงช่วงบ่ายโมงนะจ๊ะ อ่าก็คือตามนัดค่ะ ไม่ได้ผิดคำมั่นสัญญาค่ะ
เอ
นะคะขอบคุณมากนะคะ
อ
คุณพี่ สุดยอด โอเคนะคะ โอเคนะคะ อ้าว bye bye ยัง bye bye ยัง
บายบายพี่น้องบายบาย
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จำปีข้าวกี่แซบ
เนี่ย
อ่าคือตอนนี้คือจะต้องแจ้งให้ทราบว่า
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
อยากจะถามคุณแม่ให้ชัดเจนว่า ถ้าว่ากี้เขากี้ขายเนี่ยมันกี้ถูกมือบอ
บอบอคู่มือ สัปดาห์ละครั้งวันพฤหัสวันพฤหัสเด้อทุก
สัปดาห์ละครั้งวันพฤหัส
จ้า วันพฤหัสจ้า
เริ่มตั้งแต่จากโมงค่ะ
เริ่มแต่เช้า
เช้านี่จากโมงค่ะ จะได้มาถูก
แปดโมงหกหกโมงเช้าเริ่มเฮ็ดไปเลย
หกโมงเช้า ขายฮอดบ่ายเท่าไหร่คะ
ประมาณบ่ายโมงจ้ะ
บ่ายโมงคือจบแม่นบ่
แม
เหมื่ดแล้วเหมิดเลยบ่มีลี่อีกเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าต้องแจ้งให้อ่าอ่าลูกค้าทราบค่ะ เพราะว่าบางคนเขามาแล้วอ้าววันนี้ไม่ขายเลยตั้งใจจะมาซื้อ
จ้า เอออาทิตย์ละ
ก็เลยจะต้องเค้นคุณแม่ให้ชัดเจนค่ะ
สัปดาห์ละครั้ง เอาจากอันเดี๋ยวให้เดี๋ยวโตให้
เพราะว่าเห็นใจเห็นใจลูกค้าค่ะ
จองไว้เลย
อ่ะเอาเอาเอา
อันละสิบ
น่ะ
อืม
เนี่ยคล้ายๆออเดอร์เนี่ยค่ะเนี่ยสิบบาทค่ะ
สิบบาทค่ะ สิบบาท อันก่อนละสิบ
นะคะ ก็คือสัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละครั้งวันพฤหัสค่ะ
เอาเอาใส่ถุงแข็งเลยเอาใส่ถุงก่อน
ที่ร้านดาหลา
ถ้าเขาปล่อยไว้สิมัน
ที่ร้านดาหลา ซีสามนะคะ
เออ
ร้านนวดดาหลาค่ะ
อืม
ก็คือก็คือ
หรือจะให้แกไปก่อนสองอัน อ่ะเอาจักอันเอาสอง
ก็คือต้องชัดเจน
เอาสามอัน
ไม่เดี๋ยวเรา
อ่ะ
บอก
จะรีบ
อ่ะ
สามอัน
ไปส่งเขาน่ะ
อ่า
โอ้
เอามันจะไม่ทัน
อ่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
นะ
อ่า
ส่งเด้อเดี๋ยวเอาไปส่ง
อ่า อ่าเดี๋ยวเอาไปส่งค่ะเพราะว่าออเดอร์อันนี้รับ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเอาเอาไปส่งค่ะ
เดี๋ยว จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งจ้า
เพราะว่าไม่อยากจะผิดนัดไม่ไม่อยากจะผิดนัดกับลูกค้า ไม่อยากให้เขารอเสียความรู้สึกเนาะ
จ้าเออเออ
นี่แหละค่ะ คืออ่าเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้ชงเรื่องนะคะ
อืมขาย
ว่าทำไม่ทันค่ะ
ขายดีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำไม่ทันจริงๆค่ะ นะคะ โอเคนะคุณแม่ยืนยันนะ
มาเด้อมา จ้า
สัปดาห์ละครั้งทุกวันพฤหัส
จ้า จ้า จ้า
แปดโมงเช้าถึงบ่ายโมง
จ้า
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้เขาไปเขาไปเดี๋ยวก็ไม่ทัน
เออ
จะ
ส่งเขาน่ะ
จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึก
ใช่อืม
จากเขากี้แซบอะนะมันจะเป็นเขากี้ซึม <laughs> โอเคค่ะ
ขายดีพี่น้องขายดีมื้อนี้ขายดี
ค่ะ เอ้ย
เออขายดีแซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
เออ
แซ่บบอกินแล้วอ่ะ
เออมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ให้เกากี้เด้
แซ่บจ้า
อสลับสับเปลี่ยนกัน
<laughs> ทั้งมาสื่อทั้งมานางกินทา
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
แซ่บแซ่บ
ข้าวจี่คุณแม่จำปี
เออ
สุดยอดนางเอกของภาคอีสานเฮา บ่ธรรมดาเด้อเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวจะกินข้าวจี้เอา
อ่า
เออ
ยายไปนี่เลย
ที่ไม่ได้ลงเฟซนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
น้ำก่อน
พอดีออเดอร์อ่าพวกแหนมนะคะ
เออแล้วทำไมต้องเอาให้ยายหน่อยยายไปไปก่อน เออสลับสับเปลี่ยนกัน
พวกส้มพวกแหนมเยอะ อ่าแม่ก็เลยพักเอาไว้วันนี้วันแรกค่ะ
เอาถุงไว้อีกก็ได้ เออ
ลงมือกี่เข้ากี่ แล้วตอนนี้กำลัง
อืมกำลังไอ้
กำลังอ่ามีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างสั่งออเดอร์ไว้ยี่สิบก้อนค่ะนะคะ ให้มารับแปดถึงเก้าโมงนี้แปดโมงกว่าแล้ว พอดีลูกค้าขายดีมากวันนี้ค่ะ <laughs> ก็เลย
เออ แต่ว่ามันหลายมือแล้ว
ก็ก็เลยต้องเร่งกันค่ะ ต้องช่วยกันนะคะ
ผักก็ยังไม่ทันต้มอยู่ผักเดี๋ยว
ไม่ธรรมดาเด้อข้าวกี้ข้าวกี้ไทยบ้านเฮาอ่ะนะคะ ส่งเมืองนอก ข้าวกี้คือเด็ดนางเครื่องบินเนาะแม่เอ้ยที่เนี่ย
เรื่องเรื่อง
<laughs> สุดยอดเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่นะคะนะคะ วันปกติธรรมดาก็มาอุดหนุนนะคะ ที่ร้านดาหลาค่ะ ร้านนวดดาหลา ซี สามนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้ารายใหญ่เนี่ยใหญ่จริงๆเลยนี่ <laughs> นั่งคุมเลย โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเชิญมาอุดหนุนข้าวกี่แม่จำปีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ